ก็ตั้งใจเอาหลวงตาไม่ได้หวังนะว่าพระทีนี้ก็ตั้งแต่ว่าใครมาปฏิบัติพรวดมันจะหมดกิเลสหมดทุกข์ไปเลยไม่ได้คิดมากขนาดนั้น แต่ถ้าใครมีบุญเก่าบารมีเก่ามีมามากก็สามารถหมดในชาตินี้ได้เหมือนกัน แต่ถ้ามันไม่หมดก็ไม่เป็นไร ให้มันเพิ่มขึ้นให้มันได้กำไรเถอะก่อนที่ร่างกายของเรามันจะสลายนั่นนะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแน่นอน มันอย่างนั้นไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนหรอก แต่เอาที่มันเป็นประโยชน์อย่างหลวงตาสร้างอาคารนะ ที่สร้างเดี๋ยวนี้ หลวงตาก็รู้นะมันพังแน่ๆเลยนั่นนะยอมรับเลย ไม่เกิน200 ปีเดี๋ยวนี้สร้างไม่เสร็จแต่ไม่เกิน200 ปีพังแน่ แต่หลวงตาสร้างทำไมล่ะ ก็สร้างใช้ประโยชน์ก่อนที่มันจะพังสิ สร้างให้เป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติของคนที่ยังมีชีวิตเนี่ยถ้ามันพังไปแล้วนั้นมันเรื่องต่างหากในช่วงที่มันสร้างเนี่ยก็ใช้ประโยชน์ให้มันคุ้มค่ากับที่เราสร้างขึ้น ร่างกายเราเกิดมาเป็นมนุษย์สมบัติ มีพบ พระพุทธศาสนามีหนังซ้ำพบพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราก็ทำให้มันคุ้มดิแล้วที่ทำคุ้มเนี่ยมันเป็นไงผลประโยชน์เราเป็นรอชาติหน้าหลวงตารับประกันมีความสุขความร่มเย็นต่อชาตินี้ไปเลยละ อย่างนั้นถึงมันยังไม่หมดทุกข์ก็ไม่เป็นไรบารมีเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นถ้ามันมีมาแตะเก่าชาติก่อนมากบนทุกชาตินี้เลยก็มีไม่หมดชาตินี้ก็ไม่เป็นไรหมออะไรหมอที่สุราษฎร์เขามีในแพทย์นะเขามีแฟนกับแพทย์หญิงเหมือนกัน แม่ชีเขาบอกว่าหมอคนเนี้ยเขาใจบุญนะทำบุญเก่งแล้วมากราบหลวงตาหลวงตาเลยบอกว่าหมอตารักษาตา ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว ถามโยมปฏิบัติธรรมมานานหรือยัง บอกโอ้ยนานแล้วเป็น10 ปีแล้วปฏิบัติธรรมมาไม่เห็นมันไปทางไหนแล้วผมชักจะเบื่อแล้วว่ากันเนี่ยชักจะท้อแล้ว บอกโยมอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อสร้างบารมีไปก่อน เป็นพระเวสสันดรไปก่อนก็ได้เป็นไรไปเล่าอยู่ก็โยมผู้หญิงแพทย์หญิงอีกสัก10 ชาติเป็นไงค่อยพ้น เมียเขาเลยหัวเราะ มันจะเป็นอะไรอ่ะให้มันได้กำไรกันแหละกันให้มั่นใจว่ามั่นใจว่า เราตายไปเราไม่ตกอบาย ไม่ลงอบาย ให้มั่นใจโดยตัวเองขนาดนั้นมาเราตายเมื่อไรเราไม่ลงอบายอย่างน้อยเราเกิดเป็นมนุษย์เหมือนเดิมทำไมไปสวรรค์มั่นใจ หลวงตาปฏิบัติมาตอนยังไม่บวชนะมั่นใจเลยนะ ตัวเองไม่ใช่ไม่เคยทำบาปนะทำ เคยหาปลาเคยฆ่านกฆ่าสัตว์ปลานี่เยอะหน่อย เคยพระนกก็เคยฆ่าเคยจับได้เคยฆ่าปลาก็เคยฆ่าเยอะแยะเหล้าเคยกินศีลห้าไม่เคยมีเป็นก็เคยทำบาปมา แต่เมื่อเราละบาปบำเพ็ญบุญเราหันหลังกลับแล้วนี้เหล้ายังไม่ซื้อเลี้ยงใครละ ศีลห้าเราบริสุทธิ์มาเป็นปีๆนะก่อนจะบวชนรกก็ได้เห็นนั่นนะ แล้วเราก็ มั่นใจเลยว่า ตายไปเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ลงนรกได้พูดกับญาติพูดกับพี่น้องผมมั่นใจนะผมตายไปเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าผมไม่ได้ลงนรกหรอกทำไมมั่นใจ เพราะใจเรารู้นี่เรารู้แล้วว่าเราหันหลังกลับแล้ว เราเดินทางหันหลังกลับให้นรกมันไปแล้วที่ก่อนเราหลงเราเดินทางหน้าไปนรกอยู่รู้อย่างนั้นจริงๆอย่างพูดว่าโอ้ยตอนที่ไม่ปฏิบัติธรรมแล้วเกิดตายเนี่ยหลวงตาไม่รู้คุ้มไหนวะลงนรกแน่ๆอันนี้เรากลับหลังหันแล้วเรารู้แล้วในใจของเราเองเลยว่าเราเดินทางเส้นไหน ศีลสมาธิปัญญาสามทางสามอย่างเนี่ย เดินไปสวรรค์นิพพานเดินไปสวรรค์พรหมและนิพพานอย่างแน่นอนแต่หลวงตาเองตอนนั้นก็ไม่ปรารถนาสวรรค์แล้วต้องการหมดทุกข์เท่านั้นคือนิพพานเท่านั้นเพราะสวรรค์มันก็ไม่ชอบหลวงตาไม่ชอบเพราะว่าหมดบุญจากสวรรค์ต้องมาเกิดเป็น มาเป็นมนุษย์อีกเป็นคนอีกถ้ามาเป็นชาวยางสวนยางก็ต้องเจอยางลงเจอน้ำมันขึ้นอีก เจอทุกข์อีกคือเก่าจึงไม่ปรารถนาสวรรค์หลวงตาปรารถนาหมดทุกข์เลยที่ปฏิบัติมา แต่ก็นั่นแหละก็ เพื่อเป้าหมายสูงสุดมันอยู่โน่นนี่พระพุทธเจ้าประทานธรรมะอันประเสริฐมาให้เราประพฤติปฏิบัติเนี่ย เป้ามาเป้าพระองค์ต้องการให้เราออกจากคุกคือหมดทุกข์นะหมดทุกข์โดยสิ้นเชิงนะเป้าหมายสูงสุดทางศาสนาพุทธมันอยู่ที่นั่น ถ้าเดี๋ยวนี้เราอาจจะเสียดายพบเสียดายที่เราโอ้มีญาติมีน้องมีเพื่อนเนี่ยเพราะจิตปัญญามันยังไม่ถึง ถ้าปัญญามันขั้นขปรมัตถ์โอ้ยมันไม่เสียดายหรอกให้แสนไร่ก็ไม่เสียดายหรอกไร่ยางสวนปาล์มพอถึงตรงนั้นมันจิตมันรู้ เพราะมันไม่อยากกลับมาถูกไฟเผาอีกแล้วนั่นน่ะ ตอนนี้ความหลงอ่ะมันยังชอบไฟอยู่หลวงตายังขำอยู่ที่นี่น่ะมันจุดเทียนนะ ตอนนั้นไฟฟ้ายังไม่มีฝนมันตกแมงเม่ามันออกมาบินวนไปวนมามันไปเฉียวเทียนปั๊บ ลงไปดิ้นแงะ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 แต่เฉียวนิดเดียวปีกมันนะพอมันตั้งหลักได้บินเข้าหาไฟใหม่เนี่ยเพราะกำลังไม่พอมันยังหลงแสงสีไฟอยู่เราก็เลยเหมือนคนเราเนี่ยที่กำลังทำยังไม่พอยังหลงกิเลสอยู่มันก็ธรรมดาก็ยังชอบอยู่ก็ไม่เป็นไรแต่อยู่ในกรอบของศีลของธรรมก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันถึงขั้นปรมัตถ์ไม่มีใครอยู่ได้หรอก อยู่ไม่ได้มันมีอะไรขนาดไหนก็อยู่ไม่ได้ขั้นปรมัตถ์ขั้นที่สูงสุดแล้วเนี่ยจิตปัญญามันจะเห็นเลย เห็นคือรู้ว่าโอ้ยไม่เอาแล้วเนี่ยกลัวแล้วเนี่ยนะกลัวความเกิด กลัวแล้วไม่อยากจะโผล่มาในโลกแล้วมีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความเดือดร้อนวนไปวนมาก็มาเจออีก หลวงตาปฏิบัติจนถึงตอนที่ละเอียดสุดๆสู้สุดๆนะ โอ้ยมันมีแต่สมมุติเนาะพิจารณาอยู่ในวิหาร สมมุติอะไรก็สมมุติขึ้นสองสมมุติมีแต่เกิดแล้วก็ได้มาก็เสียไป ของสมมุติเนี่ย ความรักก็สมมุติความชังก็สมมุติผมก็สมมุติเล็บก็สมมุติ ทุกข์ก็สมมุติสุขก็สมมุติได้มาเกิดขึ้นต่างอยู่ดับไปหมดของสมมุตินี่มันไม่เที่ยงเลยได้มาก็เสียไป พลัดพรากจากของรักของเจริญใจก็เป็นทุกข์เนี่ยที่เราได้มาเนี่ยล้วนแต่เป็นของสมมติหมดแล้วท้ายสุดก็ต้องสลายหลายก็พลัดพรากสิก็ทุกข์อีกโอ้ยไม่อยากได้แล้วสมมุติเราไปอยู่วิมุตติดีกว่า ละเถอะบอกกับใจตัวเองทิ้งมันเถอะ สมมุติทั้งหมดอย่าไปเอามันเลยไปอยู่กับวิมุตติดีกว่า มารแวบเข้ามาในจิตเลย โอ้ยถ้าไปนิพพานนี่มันมากระซิบบอกได้จิต ถ้าไปนิพพานเนี่ยไม่ได้มาเกิดนะไม่กลับมาเกิดแล้ว ไม่มาเจอพ่อไม่มาเจอแม่ ไม่มาเจอลูกไม่มาเจอเมีย ไม่มาเจอหมู่เพื่อนอีกแล้วเนี่ยโอ้โหไปนิพพานดีรู้ว่าเอาแล้วนะจิตชักเขวแล้ว คือชักห่วงแล้วไปนิพพานไม่ได้มาเกิดไม่มาเจอพ่อเจอแม่เจอลูกเจอเมียเจอบุตรเจอเพื่อนอู้ดีหรือวะเนี่ยมันชักไหวแล้วใจชักไหวแล้ว ธรรมะโมธรรมะโมพลุดขึ้นไปเลย ถึงเราเกิดไปอีก เราก็ไม่รู้คนไหนเป็นพ่อเราคนไหนเป็นแม่เราคนไหนเป็นเพื่อนเป็นเมียเป็นสามีเราก็ต้องมาทุกข์คือเก่าต้องมาลำบากลำบากคือเก่ามาพลัดพรากคือเก่าโอ้ยไม่เอา ไปดีกว่าไปสู่วิมุตติดีกว่าก็ตะเกียกตะกายต่อไปนั่นคือจิตละเอียดแล้วนะละเอียดมากแต่ตอนนั้นก็ยังละไม่ได้หรอกละเอียดมากๆเลย เป็นว่า มันไม่มีอะไรดีสักอย่างนะละเอียดมากๆนะ แต่ก็มันยังเจอหาจุดไม่เจอจุดคือเหตุแห่งทุกข์เนี่ย เหตุแห่งทุกข์เนี่ยถ้าดับเหตุแห่งทุกข์ได้ทุกข์ก็หมดทุกข์มันมีเป็น เหตุแห่งทุกข์มันมีเป็นล้านๆยางลงก็ทุกข์น้ำมันขึ้นก็ทุกข์หิวข้าวก็ทุกข์แดดร้อนก็ทุกข์ฝนแรงก็ทุกข์เป็นล้านๆที่มันทุกข์ทุกข์ทุกข์เนี่ย แต่เหตุแห่งทุกข์ที่แท้จริงมีจุดเดียวเท่านั้น อยู่ในขันธ์ห้าของทุกคนนั่นแหละ ถ้ากำลังพร้อมก็จะเห็น ถ้าดับเหตุแห่งทุกข์ได้ปุ๊บมันก็จะไม่มีเลย มันมีเหตุเดียวเหตุเดียวก็สลายหมดละ มันไม่ทุกข์ละเข้าสู่บรมสุขละอย่างนั้น นั่นแหละเป้าหมายสูงสุดในการปฏิบัติธรรมก็เป็นอย่างนั้นถามว่าศูนย์ไหมไม่ศูนย์ บอกให้กระดาษพอเข้าใจง่ายๆใจไม่กินอารมณ์ ใจก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมใจไม่กินอารมณ์ หลวงปู่มั่น ทำหลวงปู่ขาวก่อนนี่หลวงปู่ขาวทำความเพียรอยู่ หลวงปู่มั่นเรียกว่าเหาะม้าเนี่ยแต่ทีก็มันมาทางก็ว่าลอยมาเลย ขาวทำความเพียรยังเรามาโปรดมาสอนชี้แนะธรรมะให้ในทางนิมิต หลวงปู่มั่นบรรลุธรรมครั้งแรกพุทธเจ้าเสด็จมาเลยมาอนุโมทนาบุญ หลวงปู่มั่นบอกอ้าว พุทธองค์เนี่ยเข้าสู่พระนิพพานแล้ว พระพุทธองค์มาหาข้าน้อยได้ยังไงมาอนุโมทนาข้าน้อยได้ไงมาไปวิมุตติหลุดพ้นแล้ว เรามาเราก็เอาพุทธเจ้าแต่ว่าเรามานี่เราเอาสมมุติมา มาอนุโมทนาบุญกับท่านเนี่ยเรามาโดยเอาสมมุติมา ท่านก็รู้นะคล้ายๆแกล้งถาม เพราะวิมุตติน่ะมันติดต่อกับสมมุติไม่ได้ก็ต้องเอาสมมุติมา ท่านถามเหมือนกับแกล้งถามบ้างนะ ท่านถามเหมือนแกล้งถามพุทธเจ้าตรัสกับพระอุปมั่น อุปมั่นบอกข้าน้อยก็รู้แล้วละว่าเอาสมมติมาที่ข้าน้อยถามเนี่ยอยากให้พระองค์ตอบไว้เป็นสักขีพยาน ว่านิพพานนี่ไม่ได้ศูนย์ ตอบว่านิพพานไม่ได้ศูนย์เพียงแต่ใจไม่กินอารมณ์นี่หลวงตาพูดเองนะใจไม่กินอารมณ์เนี่ยมันเข้าใจง่าย เพราะใจไม่กินอารมณ์เนี่ยอารมณ์มันมีสองอย่างนี้อารมณ์ทุกข์ กับอารมณ์สุขก็เฉยๆนะเฉยๆไม่มีปัญหาแล้วเราเห็นก็หนีเฉยๆไม่มีพิษ แต่อารมณ์ชอบไอ้ไม่ชอบเนี่ยอารมณ์ไม่ชอบอารมณ์โกรธก็ทุกข์แหละอารมณ์ชอบมันก็เป็นทุกข์นะมันหลงอ่ะ มันหลงอ่ะชอบตีเป็นหลงไม่ชอบตีเป็นโกรธเนี่ยพลัดพรากจากของรักมันก็เป็นทุกข์ไอ้ของที่เราชอบมันสลายก็ทุกข์อีกแหละนะมันอย่างนั้น ฉะนั้น มันจึงว่าใจที่ไม่กินอารมณ์นั่นแหละ พอหลวงตาพอจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็มันไม่กินอ่ะก็เหลือแต่ใจอ่ะ มันไม่กินมันอิ่มแล้วอ่ะ มันอิ่มสุขอิ่มทุกข์หมดแล้วอ่ะมันเลยไม่กินนี่หลวงตาพูดให้เข้าใจง่ายๆถ้าไม่กินนะมันก็ว่างอยู่ที่ มันก็บริสุทธิ์อยู่ที่มันก็มีแตะแก้วแบบล้วนๆมันก็เป็นอย่างนั้น ไม่เอาอะไรไปให้มันก็ไม่เอามันอิ่มแล้วอ่ะมันรวยมันก็รวยตรงนี้นะมันหมดความโลภแล้วก็รวย รวยละรวยก็อยู่ที่ใจนะแต่หมดโลภมาแล้วก็รวยมานั้นนะหลวงตายังบอกไปอยู่อีสานก็อยากรวยหลวงตาไปอ่ะ หมื่นก็แล้วแสนก็แล้วล้านก็แล้วถูกใจก็สุขไม่ถูกใจก็ทุกข์เอ้า พอได้ปฏิบัติธรรมที่ก่อนทำบุญ100 บาทใจจะขาดและกลัวบทเอ้าแต่พอปฏิบัติธรรมนักทำได้เดือนละ 1,500 ทำได้เห็นเขามาบอกบุญดีใจเลยเอ้ากลายเป็นงกบุญไปเลย ถ้าทำบุญน่ะถ้าเริ่มโลภบุญอีกละ ทำทานเข้าบริจาคเข้าก็เอา มันชักรวยชักทำบุญไม่กลัวหมดกลัวจนเข้าเข้าเอา เข้าเข้าโลภมากก็จนจนมากโลภน้อยก็จนน้อยถ้าหมดโลภล่ะมันก็หมดจน ทีนี้ก็โอ้ย ได้มาก็ทำประโยชน์ได้มาก็ทำประโยชน์มันหมดโลภแล้วเนี่ยหมดจนแล้วนี่ใจมันรวยแล้วนี่ ใจมันไม่ต้องการความรวยแล้วนี่มันอย่างนั้น ใจมันรวยแล้วรวยไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วถ้าใจรวยตรงนี้ รวยทั้งความสุขสุขก็ไม่เอารวยทั้งความทุกข์ก็ไม่เอารวยทั้งชื่อเสียงชื่อเสียงก็ไม่เอา รวยไปหมดแหละอิ่มเต็มไปหมดแหละนั่นนะใจที่เป็นมีบุญก็เป็นอย่างนั้นจึงมาพูดว่าใจที่ไม่กินอารมณ์ไง เข้าใจง่ายดินะ ถ้าใจยังกินอารมณ์อยู่ก็นั่นแหละก็ยังทุกข์ยังสุขยังทุกข์อยู่คือเก่าอย่างนั้น ไปได้ไหมที่นั่งอยู่นี่ทั้งพระทั้งเณรทั้งแม่พราหมณ์ พระพราหมณ์ก็ไปได้ไปทางไหนเอาอะไรเป็นหลักก็ศีลสมาธิปัญญา ศีลห้าก็ได้สมาธิปัญญาศีลแปดก็ศีลแปดสมาธิปัญญาเนี่ยสามอย่างนี้เรียกว่าไตรสิกขาใครปฏิบัติก็ไปสู่พระนิพพานอย่างแน่นอนไม่จะถึงชาติถึงวัยไม่เคยไปตัวปัญหาแต่เรามีทำความเพียรอยู่ที่เรามีความมุ่งมั่นอยู่ที่อย่างนี้ อันนี้ส่งที่เราได้จากที่เราปฏิบัติความสุขความร่มเย็นความสบายมากกว่าที่เราไม่ปฏิบัติอย่างแน่นอน และมากกว่าเศรษฐีที่ไม่มีธรรมอย่างแน่นอน อย่างแน่นอน สุขสบายของใจก็เกิดแต่ไม่ได้ปูได้ดอกกุหลาบบางครั้งมันก็มีมารวิบากกรรมเรามากระทบมาขวางมากลางมากั้นเรามารทั้งห้าก็มีแต่ถ้าเราเป็นคนจริงล่ะเราปฏิบัติไม่เว้นล่ะศีลเราก็ปฏิบัติไปรักษาไปสติสมาธิเราก็ภาวนาไปเราสู้เราไม่ถอยล่ะ มีหรือมารจะไม่แพ้แต่ถ้าเราถอยล่ะเราไม่จริงล่ะมันก็แพ้ก็ถอยหลังอ่ะมันก็เป็นอย่างนั้นเป็นการต่อสู้กันนะต่อสู้ได้เอาธรรมมาสู้ก็มารกิเลสต่างๆมารกับมารทั้งห้าเนี่ยกิเลสมาร ขันธมารปวดขาปวดแข้ง มัจจุมารความตายที่ยังไม่ถึง กิเลสมารขันธมารคือปวดแข้งปวดขาปฏิบัติไม่ได้กิเลสมารก็โอ๊ย คิดถึงลูกคิดถึงหลานไม่รู้ว่าไป แล้วก็ เทวบุตรมารอันนี้สำคัญนะ เทวบุตรมารที่ขวางกัน มารคือเทวดา นางฟ้าเป็นมารที่จริงนางฟ้าเทวดามันเขาเท่าไหร่หรอกมีเหมือนกันที่เขาลองแต่น้อยมาก แต่บุคคลน่ะ คนนั้นว่าพระติชีติแม่พราหมณ์ว่าคนนั้นใส่คนนี้มาจนไม่พอใจจนเดือดไม่เอาเลิกบ่าไม่อยู่ดีกว่าวัดนี้เลิกภาวนาดีกว่าย้ายวัดดีกว่านั่นคือ บุคคลจัดเป็นเทวบุตรมาร มารคือบุคคล พูดนั่นพูดนี่พูดนี่พูดนั่นจนเราไม่เอาแล้วหว่าไม่ปฏิบัติดีกว่าสึกดีกว่าย้ายวัดดีกว่าเนี่ยอย่างนั้นแต่ที่เจอครูบาอาจารย์ดีดีดีละ ไปถึงไม่ชอบใจ ย้ายดีกว่าไม่ชอบใจ ไม่ชอบใจพระไม่ชอบใจชีไม่พระก็ต้องย้ายวัดดีกว่าแต่ครูบาอาจารย์ไม่ได้เกี่ยวสักกันหน่อย มีอยู่คนหนึ่ง แม่ชีบวชที่นี่แหละ บวชอยู่ที่นี่ก็เจ้าว่าพรรษา เมื่อมา ขาดใจก็ใครฉันก็ไม่รู้หรอกแม่พราหมณ์ได้ชีด้วยกันย้ายวัด หลวงพ่อสมบัติยังอยู่นี่หลวงพ่อสมบัติบอกว่า จะเหมือนคนอย่างแกยังไม่ไปจะเหมือนคนที่มากินก๋วยเตี๋ยวที่หน้าร้านแกซื้อยางนะที่ท่านซื้อยาง ที่หน้าร้านซื้อยางมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่ง มันขายเขาขายถ้วยละ30 บาทมีคนเข้ามากินประจำมันถูกปากเขาเนี่ยอร่อยวันละถ้วยละถ้วย อีกวันหนึ่งไม่รู้ไอ้สาวเสิร์ฟคนรับใช้ไปพูดอะไรแกโมโหแกไม่พอใจแกไม่ไปกินเลย แกขับรถมากินตะขุนเลยจาก53นะ ถ้วยละ35 บาท ขับรถมาไกลแล้วแพงขึ้นอีก5 บาท แล้วไม่อร่อยเท่าซะด้วย ทั้งที่เจ้าของร้านไม่ได้เกี่ยวสักหน่อย เจ้าของร้านไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ไปผิดใจกับเจ้าของร้าน ผิดใจกับสาวเสิร์ฟคนรับใช้ บางทีมีเยอะแยะไป ครูบาอาจารย์ท่านก็เมตตาเต็มหัวใจอยู่แต่ไม่ผิดใจก็แม่พราหมณ์พระเลยก็ทำเปิดดีกว่าสึกดีกว่าย้ายดีกว่าอันนี้ก็มีเหมือนกัน ก็ต้องแน่วแน่ หลวงตาอยู่สกลโดนพระใส่เป็นคือพระที่ท่านบวชก่อนตอนหนุ่มๆเนาะเราเป็นพระผู้เฒ่าท่านก็ถือว่าภาษามากกว่าก็ใส่ดุว่าก็แทกแดกดันอะไรก็เรา ก็อยู่นะ มาพูดกับท่านโดยเหตุด้วยผลเราก็อยู่ไม่ได้หวั่นไหวอะไรแต่ที่จริงอาศัยว่าตัวเองปฏิบัติมานาน13 ปีจึงได้บวชก็โดนก็ไม่หวั่นไหวก็พูด พูดกับท่านด้วยเหตุด้วยผลเรามาพึ่งธรรมหลวงพ่อหลวงพ่อเมตตาเราหลวงพ่อให้ธรรมะเราถึงคนพระจะไม่ชอบเราดุเราว่าเราก็ไม่เป็นไรเราก็มาพึ่งธรรมหลวงพ่อ มันก็อยู่ได้มามันเป็นอย่างนั้น มันเป็นการต่อสู้การปฏิบัติดูที่เนี่ยเรามานั่งเนี่ย พระดาเนี่ยอยู่กับบ้านเนี่ยยังแม่พรามน้อยเป็นไง เด็ดเกมก็ได้เนาะดูที่หนังก็ได้เนาะเนี่ยต้องมานั่งพระเพียบฟังหลวงตาปวดขาจะตายเนี่ยมันก็ต้องฝืนต้องสู้ ฝืน หลวงตาอาจารย์สุนทรบอกเราต้องเหนื่อยก่อนหนักก่อนลำบากก่อน เราถึงจะสบายไม่ว่าทางโลกทางธรรมครูบาอาจารย์ไม่ใช่ธรรมดานะ กว่าจะเอามาสอนได้เดิมพันกันด้วยชีวิตนะ หลวงปู่ประวัติครูบาอาจารย์แต่ละองค์เนี่ยไปอ่านดูเหอะ แต่ประวัติพระกรรมฐานหลวงปู่เทศนั่นหลวงปู่ล่าหลวงปู่ชอบอ่านประวัติท่านดูสิแต่ละองค์อ่านให้จบเลยโอ้โหเอามาอ่านในตู้นี่ก็มีแต่ละองค์นี่ สุดยอดอะเรียกว่าเดิมพันในก็ได้ชีวิตกว่าจะมาสอนได้หลวงตานี่เบาๆเลยก็เรียกว่าหัวที่ไม่หายใจนั่นแหละ ยังอดอาหารต่อนะ เรียกว่าสู้กันนะถึงขั้นสุดดุเดือดนะ มันเป็นอย่างนั้นนะแต่พลังมันขึ้นเองพอมันถึงขั้นนั้นแล้วมันไม่กลัวตายหรอก นอนรอยช้างรอยเสือนอนมาหมดละอย่างนั้น มันเด็ดเดี่ยวพอถึงขั้นมันสูงสุดแล้วมันแรงแล้วว่ะมันเป็นอย่างนั้น แต่มันก็คุ้มค่า ไม่ว่าผู้หญิงไม่ว่าผู้ชายไปนิพพานได้หมดนะไปได้หมดแหละ พระเป็นที่ใจก็ทำเอาปฏิบัติเอา ทำวัดกัน นั่ง